ดีแล้วเออ
น้องบิวสุทธิตา สามสิบเอ็ดตุลาคมสองห้าหกแปด
อีมาลีบ้าไปแล้ว แต่ก็เอา ในบ้านหลังนี้ก็มีแต่เราเป็นเสาหลัก ไม่ว่าจะมีแม่หรือมีน้องเราก็ต้องดูแล ก็ต้องยอมรับสภาพ
สนุกสนุกสนุกจังเลยสนุกจังเลยสนุกจังเลย มึงมึงไงมึงนั่นแหละมึงนั่นแหละ กูไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยตกทั้งคืนเลยใช่ไหม เฮ้ย
กูไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับมันไอ้ที่ผ่านไม่มาทางเรา
ฉี่เนี่ยมึงฉี่มึงฉี่
ไม่ เนี่ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยกูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นจริงหรือมึงเล่นลิเกอะไรเนี่ย
ฉี่เนี่ย ฉี่มาเนี่ยมึงฉี่มาเนี่ยอยู่ตรง
อะไรอะไร
กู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 มาไง
ใครอะ
กูมัน
กูมาไหนก็มึงอีกอะ
อยู่ยังไงอยู่ตรงต้นมะขาม
แล้วแล้วแล้วไอ้มันยังไง
ทำไม
มันยังไง
มันยังไง
มึงก็ยังไง
มึงยังไง
มึงเป็นใคร
กูเป็น
แล้วมาเกี่ยวอะไรก็เหล่ากูเนี่ย
เอ้ามึงไงมึงไงมึงมึงไปฉี่ไง
กู
อ๋อ
ไปเกี่ยว
ขาม
แล้วมึงไปอยู่ทำเหี้ยในต้นมะขามอ่ะ
เออก็มีคนไปทิ้งเอาไว้อ่ะ
อ่าเจ๊มาหายแล้วใครเอากุมารไปทิ้งต้นมะขามเนี่ย
มึงนั่นแหละ กูไม่ได้หลับได้นอนเลย
ก็กูไม่รู้ว่ามึงอยู่ที่นั่น
กูไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเพราะมึงเลย
มึงเกี่ยวอะไรกู
มึงขอโทษกูเดี๋ยวนี้
มึงออกจากร่างน้องกูเดี๋ยวนี้
กูไม่ออก
กูบอกให้มึงออกจากร่างน้องกู
กูไม่ออก
มึงต้องออก
ก็กูไม่ออกก็กูบอกกูไม่ออกไงเดี๋ยว
กูให้มึงออก
เดี๋ยวฉันไม่ได้ตั้งใจนะ
อันนี้มึงใครเนี่ย
ฉันไม่ได้ตั้งใจมามามารีเองจ้ะ
อ๋อออกไปแล้วมาลี
มารีเองมารีเองเออเฮ้ยนี่มัน นี่น้ำแมวกูเลยนะ นี่น้ำแมวกูเลยนะมึงเล่นได้ไงมึงเล่นได้ไงเนี่ย
นี่มึง เดี๋ยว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 
ฮะ
มึงใครอีกเนี่ย
กูกูมาเนี่ย
อันนี้หายเข้าเข้าออกออกเนาะ
มึงขอโทษกูยังมึงไม่ขอโทษกูสักทีวะ
มึงอะออกไปเดี๋ยวนี้เลย
กูไม่ออก
กูบอกให้มึงออก
กูไม่ออก
กูให้มึงออกกูให้มึงออกไง
กูบอกกูไม่ออกกูบอกกูไม่ออกไง
นี่มึงกับผัวกู
เฮ้ย เดี๋ยว
ผัวกูเนี่ย
ฉันไม่ได้ตั้งใจนะพี่ไม่เจ็บหรือเปล่าเนี่ย
นี่มึงใครเนี่ย
น้องพี่ไง
อ๋อไม่เป็นไร
มารีเองมารีเองอ้าวมึงเอาอีกแล้วนะมึงเล่นหัวกูอีกแล้วนะฮะ
ที่ผายจะทอซะแล้วมึงอยู่ต้นไหนวะกูจะไปเผาแม่ง
มึงจะบีบคอมึง
กูบอกให้มึงออก
กูไม่ออก
มึงจะออกไม่ออก
กูไม่ออก
ถ้ามึงไม่ออกกูจะเอามีดไปแทงลูกมึงให้ตายเลย
ฮะ ฮะกูออกกันเลย
นี่กูต้องไม่ทลิเกปัญญาอ่อนจริง แล้วก็ไม่รู้มันเป็นจริงเป็นเล่นหลังข้างหลังมันก็พูดอย่างเงี้ย งงงิงงงิงพูด
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ตายแล้วตายแล้วพี่
เออเริ่มมีสติแล้วเริ่มมีสติ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือใคร
ฮะ
เนี่ย
พี่ยาวไง
เอออันนี้คุยกันได้
เออพี่ยาวไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วพี่ยาวนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
อะไรอะไรอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวเลิก
เดี๋ยวฉันต้องไปต่อนะฉันต้องไปต่อ
รับงานกันหน้าใครไว้อีกอ่ะ
ฉันรับงานผับไว้ฉันต้องไปร้องเพลงในผับไง
มึงไปลิเกไปร้องเพลงในผับ
ไม่ใช่ลิเก
มึงใครอีกอ่ะเนี่ย
นักร้องเลย
ใคร
ใหม่พัชรี
ยี่ผายไม่เลิกง่ายแน่ก็ดูแล้ว
ใหม่พัชรีไงพี่
มึงใหม่พัชรีกูก็ไหมไทยแล้วว้าว
เอ้าไปแจ๋วเลยสิ
คู่กันเลย
ทางนั้นก็ต้องร้องเพลงอะ
ออก
จะไว้
เปิดคอนเสิร์ต
สมีลา ปลายฟ้า ให้เขาพา ยัง บ่เขียดบ่คงมาจมอีหยัง
จะไปร้องเป็นป้องๆกันวะ
ระหว่างทาง
จะสุดก็ไม่
มี เหตุผล
เอาใหม่พัชรีเปิดคอนเสิร์ตเสร็จ ไหมไทยหัวใจศิลป์ ก็ร้องเพลงที่สองต่อ เปิดใจจังมันเจอไม่ห่างจังเต็มตาหล่อนนั้นนะอายุเอาไว้แต่ไม่เคยตาบอรูปร่างหน้าตากระเทแทบมีเสน่ห์เป็นกองผู้ใดเราไม่เคยไม่ปองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเอาเดินดังเดิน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  อีใหม่พัชรี
ฮะ
มึงก็กูสามัคคีกันเปล่าเมื่อกี้
ทำไมอ่ะ
หน้าก่อนดิ
นั่ง
หน้าแล้วค่อยหลัง
อ๋ออ๋อได้ได้ได้
เดินดังเดิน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  พอมา
เอ้านี่ยังไงจะไม่พร้อมอ่ะ
หน้ามือ มึงเนี่ยไม่ดีแน่
ทำไม
มึงนี่ต้องช็อตไฟฟ้าอย่างเดียวเลย
เฮ้ยพี่จะทำอะไร
มึงมึงต้องไปโรงพยาบาลจิตเวชอย่างเดียวเลยไป
ลูกฉันล่ะ
ลูกมึงเอาไว้ก่อน
ฮะ ลูก
ร้องใครร้องครับ